โอ้ยสายแล้ว
แย่ละตื่นสายซะได้ ไปทางไหนดีนะ สงสัยคงจะต้องไปทางลัดแล้ว
ย้อย
Có chữ này cặc đâu mày nói chuyện vô văn hóa. Mày coi chừng mày chết với tao nha mày.
ข้าพเจ้า มีนามว่า ไร้นาม
จะยอมหรือไม่ยอม
หน่วยรบพิเศษ นินจาดำ
จะยอมไม่ยอม เฮ้ย เงินผมก็เตรียมก้นผมไว้เลย
เออไม่มีเงินแล้วไปดีกว่า เสียค่าเดิน อย่าอยู่เลย เชี่ยกระสุนหมดไป
แล้วครับคุณโอเคเปล่า
หลังจากนั้นคนร้ายสองคนที่โดนยิงสกัดถูกตำรวจพาตัวไปให้การและคนร้ายอีกคนตำรวจก็ตามหาจนสามารถจับกุมได้สำเร็จ เยเยเย
ไม่เป็นไรหรอกครับ เฮ้ย ต้องทำงานต่อ เอา
สุดท้ายแล้วผู้เสียหายก็วิ่งหายวับไปและไม่เห็นวี่แววที่จะกลับมาอีกเลยฮือ และนี่คือกฎหมายมาตราบัญญัติที่มีในคลิปวิดีโอนี้
มาตรา 340 ผู้ใดชิงทรัพย์โดยร่วมกันกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่สามคนขึ้นไป ผู้นั้นกระทำความผิดฐานปล้นทรัพย์ ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 10 ปีถึง 15 ปี และปรับตั้งแต่ 200,000 บาทถึง 300,000 บาท ถ้าในการปล้นทรัพย์ ผู้กระทำแม้แต่คนหนึ่งคนใดมีอาวุธติดตัวไปด้วย ผู้กระทำต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ 12 ปีถึง 20 ปี และปรับตั้งแต่ 240,000 บาทถึง 400,000 บาท ถ้าการปล้นทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นรับอันตรายสาหัส ผู้กระทำต้องระวางโทษจำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกตั้งแต่ 15 ปีถึง 20 ปี ถ้าการปล้นทรัพย์ได้กระทำโดยแสดงความทารุณจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นรับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ ใช้ปืนยิง ใช้วัตถุระเบิด หรือการทำทรมาน ผู้กระทำต้องระวางโทษจำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกตั้งแต่ 15 ปีถึง 20 ปี
หัวหน้าครับ ผมมาแล้วครับ หัวหน้า หัวหน้าผมมาแล้ว
ไม่มาพรุ่งนี้เลยเหรอ
ครับ
คุณมาสายกี่วันแล้ว
สามครับ
แล้วผมต้องทำไงกับคุณ ให้ผมซื้อนาฬิกาให้คุณไหม
ให้โอกาสผมนะครับ
ออกไป
เฮ้ย
ออกไปจากบริษัท
เฮ้ย